น้องดาวไปแล้วเปล่า
ไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวสั่งผ่านแก๊ป
ไปอัพมาหรือเปล่านี่ ไปอัพมาหรือเปล่า <laughs> เจ้าของคลินิกแพ้วดาวด้วย เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์อีกแน่นี่ <laughs> ของคลินิกเลยโอเค น้องดาวน้องดาวพี่บัสพี่ตัดพี่ตัด เจ้าของอยู่ดีป้ายนะ บริษัทใหญ่เลยนะเนี่ย อยู่ดีป้ายทำป้ายให้เรา
ครับ
น้องดาวพี่ตัดนะเจ้าของคลินิกนะคะแล้วก็เจ้าของยูดี ยูดีป้าย มาเร็วนะวันนี้นะ เราเริ่มเร็วเนาะพ่อค้ามา สิบหกนาฬิกานะมัน สิบหก สิบเจ็ด
โอ้วันนี้มาเร็วมาก
นอนสองชั่วโมงไปทำบุญไง
เหรอ
ครับผม
วันนี้ตีสามเลิกเหรอ
ตีสามเลยเหรอ ได้ตีสาม ข้าวโพดแปดสิบบาทนะเนี่ยนะขอบคุณค่ะ ไม่ใช่น้ำลายพ่อค้านะเมคอัพนะนี่
ครับ
เต็มเลย น้ำลายไม่ค่อยมี <laughs> แต่ก็ใส่ไว้กันไว้กันหายใจ ที่เป็นเพื่อนๆเนี่ยเมคอัพ ถึงมีก็ไม่ได้ไม่ว่าหรอกเขาบอกว่าถ้าใส่ก็ป้องกันไว้ ต้อง save ตัวเอง ดีแล้ว เดี๋ยวก็ดราม่ากันอีกพูดทำไมวะ ไม่ใช่น้ำมงน้ำลายเห็นไหมล่ะเป็น แก้ตัวอีกแล้วอีกแล้ว <laughs>
<laughs>
แต่ก็อยากจะอธิบายว่าไม่ใช่น้ำลาย แต่ไม่พูดดีกว่าเนาะโอเค
ครับ
เงียบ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  อะไรอีกนางรำเป็นดาราไม่ได้นะนี่
อืม
มันจะเอามาลมเสียหงุดหงิด พูดอ่ะ จะเป็นดาราไม่ได้นะน่ะ
<laughs>
วันนั้นตอบคำถามสื่อร้องไห้เงื้องากเงื้องากไม่ได้ค่ะ
เหรอ เอาไม่ได้
โดนลุมโดนลุม โดนสื่อมวลชนลุมร้องไห้เลยนางรำ
เหรอ
กระทรวงสาธารณสุขมาสัมภาษณ์นางรำร้องไห้มีคลิปด้วยนะ เดี๋ยวจะปล่อยคลิปอยู่นางรำ
เหรอ เออ
เอาไหมล่ะ วัน <laughs> คลิปนางรำร้องไห้โดนลุมสิบกว่าคนเนาะ
แล้วแต่แล้ว
ผู้ดับผู้ใหญ่ของอุดรเลยนะ
<laughs> อืม
พูดอ่ะ วันน่ะ
อ๋อเขาซึ้งใจเขาพูดดี
วันน่ะ พูดอ่ะพูดอ่ะ
เออ
พูดอ่ะโอ้
ราชการเขาพูดดีกับประชาชน เขาไม่ทำร้ายประชาชนหรอกราชการนะ
นะ ไม่นางรำอะไรก็ก็ร้องไห้ค่ะ
ใช่ เพิ่นบ่มวน
เป็นนางรำอะไรก็ร้องไห้
ตำข้าวโพด
ขอบ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะเมื่อวานนี้เจ้าของบอสเนาะบอสใหญ่เนาะ
อ๋อ เข้ามาเหรอ
ค่ายโตเกียวมิวสิกนะ ส่งของขวัญให้ด้วยสองสามอัน
อ๋อ จริงเหรอ
ใช่ส่งของขวัญให้
โอ้
TikTok
สามพันเลย
สองสามอัน
อ๋อสองสามอัน
ก็น่าจะเป็นพัน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ไม่แน่นะพ่อค้าจะปิดกิจการตรงนี้ไปเป็นศิลปินเต็มตัวค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก้องศรัณย์ตำแซ่บโตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ
<laughs>